ที่สตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเขาไปจับหนุ่มทหารเกณฑ์วัย 22 ปี พร้อมของกลางยาบ้าเนี่ย 2,577 เม็ด อ้างบอกว่าเป็นหนี้ในร้านค้าของสหกรณ์ค่ายทหารกว่า 7,000 ไม่มีเงินจ่ายฮะ ก็เลยเนี่ยหาลู่ทางเนี่ยค้ายาซะเลยนะครับ โดยพลทหารสาวิทชันตรัมหรือ 1 อายุ 22 สังกัดค่ายทหารอากาศแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี นะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ย ร้องมาจากที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะบอกว่าเนี่ยค้ายาบ้าโดยไปตรวจสอบพบนะฮะที่บ้านเนี่ยนะครับ เจอยาบ้าใส่ซองพลาสติกอยู่ในกระเป๋าเสื้อชุดทหารอากาศที่แขวนไว้ในบ้าน นะครับ ทีแรกตรวจได้นับได้ 2,496 เม็ดในระหว่างที่ค้นบ้าน เจ้าหน้าที่เห็นว่ากำลังมีลูกค้ามารับยาจากนายหนึ่งโดยกำลังเดินออกจากบ้านของนายหนึ่ง จึงไปตรวจค้นลูกค้าคนดังกล่าวพบในตัวอีก 81 เม็ดรวมของกลางยาบ้า 2,577 เม็ด แล้วก็ยังมีปืนอีก 2 กระบอกเขาก็รับสารภาพบอกว่าตัวเองเนี่ย ที่มาค้ายาทั้งที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ยนะเนื่องจากว่าเนี่ย ไปติดค้าง ค่าอาหารในร้านสหกรณ์ของค่ายทหารเป็นเงินกว่า 7,000 บาทไม่มีเงินใช้หนี้นะครับ ช่วงปีใหม่ค่ายทหารให้ลาพักเป็นเวลา 30 วันได้สัญญากับทางร้านเอาไว้บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับมาจากลาพักร้อนเนี่ยก็จะกลับมาใช้หนี้นะฮะทีนี้ก็กลับบ้านที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ก็นั่งคิดนอนคิดไม่มีรายได้ฮะไม่รู้จะเอารายได้จากไหน ถามว่าเอาไม่ทำไมไม่ขอพ่อแม่บอกว่าเนี่ยสงสารพ่อแม่ <laughs> นี่นะฮะ สงสารพ่อแม่ก็เลยมาค้ายาบ้านี่นะจึงติดต่อนักค้ายาชาวลาวผ่านทาง Facebook พร้อมกับนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยให้ส่งยาให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว ขายได้เนี่ยค่อยเอาเงินคืนให้ทีหลังนะครับมีไปรับยาที่มหาสารคาม เห็นว่าขายไปแล้วจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็มาโดนตำรวจจับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
พ่อแม่ก็แยกทางกันครับ
เออ
ผมก็อยู่ลำพัง
อืม
มาแต่เด็กน้อยครับ
อืม
อยู่กับย่า แค่นี้ครับที่แรกผมก็ซื้อครับ
โอ้ซื้อมาเสพ
ครับ ซื้อมาก็ ขายอย่างเดียวครับก็เลยขายอย่างเดียวไม่ค่อยได้เสพครับ
ทหารเกณฑ์สู้ชีวิต นี่นะแต่สู้ในทางที่ผิดนะ หารายได้ในทางที่ผิดก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ 2,500 กว่าเม็ดก็ต้องเป็นผู้ค้าชัดเจนนะฮะไม่ใช่ผู้เสพแล้ว